ต้นไม้มงคล 12 ชนิดที่เราดูแลอยู่ในฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ ชนิดแรกนะครับ นี่ต้นใบเล็กๆนี้สวยงามนะครับ ต้นล่ำซำต่อมาครับต้นจามจุรี ใบยาวๆเล็กๆนี้ต้นหว้า ประดู่แดงนะครับ มั่งมี ต่อไปนะครับต้นนางกวักนะครับ จิกเศรษฐี จิกน้ำ ใบหยักๆเล็กๆนี้ silver oak นะครับ ส่วนฝั่งโน้นที่เยอะที่สุดก็จะเป็นต้นตองกวาวนะครับ แล้วก็ต้นจิกน้ำนะครับ ต้น ทั้งหมดนะครับ รวมกันก็ประมาณ 12 ชนิดนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ใช้ประดับบ้านหรือว่าทำสำนักงานต่างๆนะครับ ที่เราดูแลอยู่นะครับนี่นะครับ ต้นไม้มงคล 12 ชนิดนะครับ นี่นะครับ เริ่มโตแล้วนะครับผม